สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับแม่น้องไอซ์สาวลาวคือเก่า มื้อนี้แม่น้องไอซ์กะพาน้องแพรน้องมี่มาหน้าปะเนาะ หน้ามาหน้าบ่าวคำสิง เพราะว่าเพิ่นอยากมา ซอยแม่ซีดำนาแล้วก็มาแอบดำนาพี่น้อง น้องมี่น้องแพรอยากมาแอบดำนา นำป้าซีเนาะนำแม่บ่าวคำสิงอยู่บ้านตังดาง มื้อนี้ก็บรรยากาศก็บ่แดดร้อนปานใด เพิ่นก็อยากออกมาเล่น นี่น้องแพะ
สบายดีพี่น้อง
มาหยัง
มานะ
มาแอบดำนาบ่ ดำเป็นอยู่บ่แล้วมาแอบดำนา
ทำเป็น
สิมาแอบน้องๆดำนาพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยากมา หน้าแซงเนาะนี่ลูกลูกเพิ่นไถ ไถนา นี่ หน้าแดง ไถนาโกมน้ำมาแต่เซ โกมน้ำมาแต่เซ
ไปที่
มาเบิ่งน้องมี่น้องหมวยดำนาพี่น้อง เพิ่น มาแอบดำนาเนาะบัดใหญ่ขึ้นเพราะอะไรวะ เพิ่นได้มาซอยอันนั้นป้าซอยลุงอยู่บ้านเนาะพี่น้อง มื้อนี้น้องไอซ์บ่ได้มาพี่น้องน้องไอซ์เพิ่นว่า เพิ่นสิเซมื้อวันจันทร์เพิ่นได้ ท่องบทเรียน ค้นคว้าเนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้มา มีแต่แม่กับน้องมี่น้องแพรมามื้อนี้ น้องไอซ์เตรียมสิสอบวันจันทร์ น้องมี่น้องมวยเพิ่นแอบลำนาเนาะ แอบซ้อมไว้เพื่อ มาใหญ่แต่ก็พอได้มาซอยป้าซอยลูกเนาะ หน้าแดงพี่น้อง อากาศ กับฝนตกเนาะมื้อเช้านี่เด้ เพิ่นก็ดำได้ได้ให้เลย โอ้ไปแอบดำนาเอาไป อืมต่อท่อมาไกลพี่น้อง ต่อท่อมาแต่ แม่น้ำเสเนาะ ใส่ท่อหลายพวก อย่าสูดแม่ติ อยากดำก็ไปดำแอบดำไม่ไหว ไปรกกะแล้วมันตลอด โอ้ต่อท่อมาแต่ในบ้านดงผาเนาะพี่น้อง
แม่อยากยำ
อืม ใส่ท่อหลาย เพิ่นเขาก็ดำลงมือเลย สามสี่วันเนาะว่าความจริงก็ไปเป็นทหารแหละก็มีผู้ซอย ก็มีแต่มหาเด็กน้อยๆนี่มาแอบซอยนะดำหน้าซอยพี่น้อง นั่นดิโอ้น้องมวย มวยเจิง ดำเป็นนะบ่ล่ะ
แล้ว
มีก็ดำเป็นนะบ่
ใส่ได้เข้าแบบ
โอ้เบิ่งหน้าหน้า
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาดีรถเลี้ยงเด้อ โอ้หน้าหน้านั่น
อยากดำ
หน้าหน้าน้องมวยปุ่น
หัวดำมาตั้งแต่เป็นแม่
ยังมาเสอยู่
ตัวนี้นะแม่คอย
โอ้น้องมีบ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องลำมา
หมวกก็บ่ใส่
ไม่อยากเจ้า
ดำเป็นนะบ่
เป็นแล้วนี่
ปีหน้ามาดำเด้อหน้าปีเด้อ
ดำนาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ไอ้มิงก็แอบดำหน้าไปแม่สะแพะลงไปแม่
บอกหอยลำ
เอาก็ลองลำมึงสิล่ะ
เออนะลองดำเบิ้ง
แอบดำเลย
พี่น้องเด้อ
ดำมาเป็น
นี่เด้อจะแอบลูกแอบหลานนี่ แอบลูกแอบหลานลำมาเป็นบ่
มันว่าใส่แรงงานพี่น้องแอบ
แอบลูกแอบหลานยานคนบ่เป็นเมื่อหนาเมื่อไหน
แอบให้เขาเป็นเด้ ใหญ่ขึ้นแต่ก็บ่ค่อยอยากลำหน้าหรอกพี่น้องสมัยเดี๋ยวนี้
แอบเพิ่นเพิ่นอยากลำเพิ่นอยากเฮ็ด
นี่ก็แอบไป
แอบเพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำได้พี่น้อง
นี่มาเลาะเบิ่งเนาะเป็นดำ โอ้หอยไหมนั่ง นี่เริ่มมีหอยแล้วมาหอยบุ ไปแม่ไปดำพันเด้เมซี่ก็ให้ดำเอาให้ดำเนี่ยเมซี่เอ้ย จับกะให้น้องแพ้แน่มวย อันนี้เอากะให้น้องแน่หัน ไปแม่ไปดำไปไปไปแอบดำไปไป
เอา ได้มวยหายมันป้า
ไปแม่ล่ะ
ไปมาดำค่ะมาดำแถว
ขันสีดำก็ไปแอบดำ น้องแพ้เพิ่นคัดจากลำนะพี่น้อง แอบดำอาจับเบิ้งทอบกะบอกน้องแน่
นี่
สอนน้องแน่
เอา
เออเอา
นี่เขาก็เขาก็เฮ็ดจังซี่แล้วเขาก็ปัก
เออหันเดเบิ้งเอื้อยเบิ้งเอื้อยเอื้อยเอื้อยสอน
ก็ได้ นี่ นี่เบิ่งกูเฮ็ดดิ
อืมทอบกะดีๆแล้วก็จักลง
เฮ็ดจังซี่ให้จับบอลหากมันนี่
แน่แน่เอื้อยบอกก็สิหาย
แล้วก็เฮ็ดจังซี่
อะดำเบิ้งดำเบิ้งให้แม่เบิ้งหัน
ตามเบิ่ง
กลางอะไรเออ
เออ
ระวังระวังเหยียบพวกเขาเด้อ
เออคอยอย่าสิฮักข้อกะเด้อ
แต่ลูกหลานอยากเฮ็ดพี่น้องเด้
เพิ่นอยากเฮ็ดพี่น้อง
อ
เพิ่นบ่เคยเฮ็ด คัดจากมาลำหน้าอันนี้อย่าเอามาแอบดำหน้าอันนี้ เอาเอาแอบดำเลยเออคอยคอยจักลงให้มันถอบมันเพียง เอ้ยมวยบอกน้องไงเด้อเอ้ยมวย
จะมาเอาไปเอามา
เรื่องไม่สะรอนดำ อืมไถนา เพราะว่าคำสิงไถนาเองพี่น้อง ไถนาเอง มีลูกใส่แหละ ลูกก็ไปเป็นทหารแหละก็ได้ใส่พี่น้อง เฮ็ดเองเฒ่าแล้วเพิ่นก็เฮ็ดเอง ເພິ່ນກະດຳໄດ້ ຫ້າຫົກໄຮ່ເອ້ ເอิ้นทางไม่ตะรอนรักสิบแปด เพิ่นก็บ่ทันได้มื้อเนาะ มื้อนี้มามีวิวให้เบิ่ง ทงให้แต่คนก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดหลายพี่น้องปีนี้ เพราะว่าเพิ่นว่าใส่รายจ่ายหลาย ปุ๋ยก็แพง น้ำมันก็ขึ้นเพิ่นว่า คนก็บ่ค่อยเฮ็ดแม่น้องปอก็บ่ได้เฮ็ดปีนี้ มีแต่แม่ซี แม่เบาคำสิงเฮ็ด แถวนี้ อืมกะยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย แถวข้างๆแต่ละปีเพิ่นก็เฮ็ดเนาะปีนี้เพิ่นบ่เฮ็ด อืมสะรอนลกกะผู้เดียวพี่น้องเอ้ย มาแต่ เพิ่นบ่ได้ทันได้มื้อสะรอน ซอยลูกซอยหลานไปเฒ่าเลยเพิ่นบ่มี คนเบิ่งดีลูกเต้าเพิ่น ก็มาอาศัย พอได้ ได้ข้าวมากิน อืมกะก็บ่งามพี่น้อง ยังสั่นเลย กะยามแลง นี่แม่ทรอนดกกะ พ่ออยู่บ่แม่ทรอน มาดกกะผู้เดียว
ง่ายอยู่
ง่ายอยู่บ่ น้ำบ่หลายเนาะ ถ้าน้ำได้เสียนี้ โอ้โหเพิ่นเตะกะพี่น้อง
ง่ายอยู่เข้าไปในกัน ว่าคือกระลำบ่เฮ้ย
เออกะมีแต่เท่านี้
น้ำตาลึงเนาะ
อืม
ว่าเขาเมื่อบ่ได้อยู่แล้ว
ดำมาได้ได้ ก็เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดพอได้กิน
เมื่อยืนเมื่อในแตน
ลกกะเด้อพี่น้องเด้อ อืม ลกกะยาวอยู่ตัวนี้
เดี๋ยว
บ่ได้โรคหลายปีเลยเด้ อืมกะพี่น้อง
เที่ยวไปดีง่วงบ่
อืม น้องแพรแอบดำหน้าเอาไว้ให้มาโลกาแล้วมันทะลอนหัวมาพี่น้องเอ้ย วันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นมาแอบดำหน้า น้องแพรน้องมี่
เอาไปหาเงินแล้วคนว่ามันวัน นี่สิว่าซอยคนอีกอยู่
น้องไอ้บ่ได้มาพี่น้องน้องไอ้ค่ะ เพิ่นค่าขนขวบทเฮียน ก็สิเซงวันจันทร์พี่น้อง น้องแพรน้องมี่มาแอบลำหน้านำ ป่า แตกมาลำหน้าลำลกกะพี่น้องเด้อ
ห่างกัน
ลกกะเด้อพี่น้องเด้อลกกะเด้อ
รถเด็ก
น้องแพรก็แอบลกกะลำหน้าลำเป็นนะบ่น้องแพร
เออก็ไปยังดี
น้ำปิ่
ข่อยชุดแถวหนึ่งเด้อค่ะแม่
เก่งไงเด้
มันก็ชุดน่ะ
บัดใหญ่ขึ้นมาเฮ็ดหน้าเด้อ
มันก็ชุด แล้วก็ชุดของแม่กูเองพ่อรู้
ใหญ่ขึ้นมาเฮ็ดหน้าเด้อนี่หน้าน้องแพรไอ้ ถ่ายเรื่องนี้
บัดบัดเบื้องตัวได้ค่ะของแม่
เรื่องนั้นหน้า ไม่ค่อย
มีแต่แม่ตีกับแม่แต่บ่มีนะ
อยู่หน้าทุ่งเนาะคุณดิ
อยู่หน้าหลอกคนนี้เนาะอยู่หน้าหลอกของอีพ่อ
แมง
แม่เขาไม่
เด้อพี่น้องเด้
แมง
อ
บอกพี่น้องตีเคียวเขาเด้อพี่น้องเออบ่แม่น
มาแอบเด็กๆมาแอบเด็กๆลกกามานี่
ดอกกาเด้อพี่
ต้องการแล้ว
บริดกอันแต่ได้ เด้
บ่ได้ถ้าเฮ็ดหน้าลกกาหลายปีแล้วเด้นี่มาแอบดูแอบร้านนี่
มาเด้อพี่น้องเด้อมาดอกกาเด้อ
เสาร์อาทิตย์เพิ่นก็มาซอย วันนี้เสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้มีคนมาซอยเนาะ
จังหน่อยก็ไม่จะร้อนเนี่ย
ดกกะไก่เที่ยงหน้า
ลูกกาไว้ นี่เนี่ย
กับลกมอนอยู่เนาะ
เออไป
เตกะพี่น้องเตกะ ลกกองไว้มาเตะบัดเดียว บางๆก็ได้มาซอยเนาะพี่น้องเออ มื้อนี้มันบ่แดดเด้ ฝนตกมื้อเช้า
บรรยากาศดีมื้อนี้
มาบ้านเด้อมา
ซอยเอื้อยดกกะ
แบบนี้แข็งอยู่นะ ลูกกองบัด เราไปให้มันทะเลาะในที่ใดได้เลยบ่
ได้ได้เดี๋ยวบ่
ลูกกองไว้ บ่ได้ดำนาได้ปีเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่บ้านพุ่น
ก็เกี่ยว
บ้าน มีแต่เกี่ยว เกี่ยวคุปี เสาร์อาทิตย์น้องมี่ น้องไอ้ก็สิมาซอยน้องไอ้ตอนนี้บ่ทันบ่ได้มา
มื้อนี้คืออ้ายบ่ได้มา
ค่ะ สอบเตะพุ่นแหละสอบเสียงแล้ว กะได้พี่น้องเด้อ กะตัวหมูมันเนาะ น้ำบ่ได้ ที่ว่าลูกเนี่ยมันไหลมา นี่พี่น้องกระดกกะได้ได้เนาะ ได้เติบไปได้นี่ คำละ
อีกะเลยพี่น้อง
นี่ก็แม่ว่าคำสิงพี่น้อง
ตีกะอันนี้
ว่าคำสิงไปหรอบ่
ไปเดี๋ยวยังไปกักตัวพี่น้องไปกักตัว
ว่านี่เนาะไปกักตัว
ไปกักตัวยังไปกวดโควิดโคอีหยัง หากบ่ทันได้ไปวันที่
ที่สองเก้าเจ็ดบ่
เก้าเจ็ดไปแท้หันไปส่งพ่อแม่ไปส่งเอ้ยน้องไปส่งหัน
ที่เก้าเจ็ดเนาะพี่น้อง
นี่ยังไปกักตัวเด้อพี่น้อง แม่คำสิงกะเฮ็ดหน้าสองคนก็พอคำสิงกับบริซอยแล้วหวานนี่นี่แหละลูกร้านนี่แหละวันอาทิตย์วันเสาร์เพิ่นจะได้มาลูกร้านหน่อยๆนี่นี่แหละมาแอบลำมาแอบอันนี้แอบลำ
อืมฝนสิตกแล้วนี่ฝนตก
ปีหน้าคุณไล่ปีหน้าปีฮื้อเพิ่นก็ลำบ่เป็นก็อยากแอบอยากลำ
อืม ฝนตกแล้วพี่น้อง
เป็นลำ ลูกร้านหน่อยๆนี่นี่เนี่ยลูกร้านแอบเพชร
อืมฝน
กับบ่เต็มนี่แหละอยู่กับบ่เต็มนี่แหละ
ฝนก็แยะๆมาแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิจบแล้วส่ำนี้แหล้วพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องไอซ์และก็แม่เด้อพี่น้องบ่สุผู้สุคน
ขอฝากขอพังหน่อยเด้
ขอฝากขอฟังขอ
อพี่น้องเอ้ย ให้ผ่านไว้ไว้เด้อ
นี่ กระนกกระดังใจนำกันเด้อพี่น้องจะได้ก็ขอบคุณหลายๆขอบมกขอบใจนำพี่น้องที่ติดตามรับชมแม่น้องไอซ์และก็น้องไอซ์เนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย